พระธาตุเจดีย์ใหญ่นะคะ ค่ะท่านมีโศกมีลาภมีโศกมีมานประท่านโศกลาภโดยปู่ตาปู่ชีวขาว
มันกันแท้ๆ
ค่ะแม่ครู่ค่ะได้นำต้นผ้าป่ามาอยู่ทุกงวดนะคะ แต่คันงวดใดบ่โศกค่ะ รอไปก่อนนะคะส่วนนี้จะได้กับเขาพรรษาค่ะ แต่บุญของเฮาสะสม เอาพี่รถจะได้
ยับก็มีมาคุณยับมาอีกกระเด็นอ่อนครับ
อ่อนมันเดียด ภาพที่สวย นางรำสิบ่เป็นลมบ่โนบัดนี้
เดี๋ยวปลูกให้เท่านั้นครับ
อาบ่ให้เพลงหรอกค่ะ
ครับ
ปู่อนันตะนะคะ รำถวายบวงสรวงปู่อนันตาวอนปู่ขอหวยค่ะ อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิ่งผ้าย่ำหอน ขอรำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงสูง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง
จากก้าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนาน กะบ่มีไผหู มีแต่ตำนานเจ้า อนันตาผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง
สิมาลำบอกแกง คารวะองค์นาคโพ ผู้ที่ของบาดาลเสื่อมนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคืออินแต่ง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นทูปเทียนดอกไม้บายสีแต่งงามลำคง ขอให้องค์นาโคเปิดทิศทางให้งามเจ
ขอให้องค์นา โคเปิดทิศทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแงงเตรียมมากไม่คารวะบูชาเป็นใบสีผ้าขวัญในพอนำคุณคำ
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตราผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมทั้งองค์ขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคว้นไตตั้งบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี มือนี้ลูกได้ทำบายสี มือนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นั่งคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังพรจังพรโยย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายเทพแฟนกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังตึงพอ
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตราผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
ลงนอบน้อมจอมทั้งองค์ขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคว้นไตตั้งบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี มือนี้ลูกได้ทำบายสี มือนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรร
นำคำเอาคำจะอ่อนอ่อนถวายแล้วจังพรจังพรอยู่ย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายทิพย์และกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังถึงพอ
เป็นบ่ เช็คมึงไม่ในลง
ผ่านไปครับผม
อ่า
ปู่อนันตนาคราชสัญญาณไม่ปกติ
ครับ
เตรียมราคา
โอเคครับ ผู้ลากะเพลงไหม วันปกครอง
ไอ้ก่อนครับวัดภูเขาหวย
ทุกหลายเด ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับผู้เทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแน่ สาธุสาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บอกแกงแกงอ้อยแกงแกงฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งอิงนอเสาหัว ได้นั่งอิง นอเสาหัว มือนี้ลูกมาอธิษฐานมือนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอไหว้บรรทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายอาวีให้พ่อดนบันดาล
ต่อนี่เครื่องไว้เนี่ยเดี๋ยวต้องปิดเครื่องนี้ก่อน เพราะมันต่อเขาเครื่องนี้ไว้นะ เออมันนั่นกัน
ให้ถูกหวยเท่านี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรอัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่นเจ้ามาวอนไหวเพิ่นเอง เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงหูสิพาสร้างวัดนั้นสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไท ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่ที่ว่าสร้างวัดนั้นสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงมองต่อพระองค์ลงนอง
ฮัลโหล
ไม่มีสัญญาณตอบรับ นางรำบ่ถอยไปทางคนจังน้อยบ่ทางโฮมบ่
ว่าเป็นหยังดอกนั่งแล้วมันทนได้
ต่อครับรักไม่ลืม